สวัสดีครับยินดีนะครับที่คุณให้ความสนใจและ กำลังจะชม วิดีโอนี้ ซึ่งอยู่ในห้อง ตัวของ แมลงวันลายตัวเต็มวัยนะครับ แมลงวันลายตัวเต็มวัยวัยเนี้ยเขากำลัง จะหาคู่ เขามีชีวิตประมาณไม่เกิน1 อาทิตย์แล้วครับ ที่เห็นเนี้ยเห็นเกาะอยู่อย่างเงี้ยเป็นแพดำไปหมดเลย ก็คิดว่าตัวพวกเนี้ยมันไม่ตายไม่ใช่หรอกครับ มันตายก็ร่วงตายแล้วก็ร่วง ส่วนที่ เกิดใหม่ก็ออกมาเกาะ ส่วนที่ตายแล้วก็ร่วงลงไปแล้วก็กวาดไป ทำอาหารไก่ ทีนี้ในส่วนที่มีบินอยู่ตลอดนี่ก็เนื่องจากว่าเรามีตัวดักแด้ มีหนอนเข้ามาเติมอยู่ตลอด มีดักแด้หรือ ตัวที่มัน กำลังจะเข้าสู่ระยะตัวเต็มวัยเนี่ย แล้วก็มาเติมทุกวัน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  ไอตัวที่เป็นตัวดักแด้ก็บินออกมาทุกวันเหมือนกัน ไอตัวที่เกาะอยู่ตรงนี้ก็จับคู่ผสมพันธุ์ทุกวันเหมือนกัน แล้วก็ไอตัวที่ จับคู่ผสมพันธุ์แล้วก็ วางไข่เสร็จแล้ว ก็หมดอายุไข ก็เป็นวัฏจักรอยู่อย่างนี้นะครับ นี่คือความหนาแน่นของมัน ตัวที่จับอยู่เนี่ยก็จะมีอายุประมาณไม่เกิน1 อาทิตย์หรอก แล้วก็จับคู่ผสมพันธุ์วางไข่ ตายไปก็ตัวใหม่ก็ออกจากดักแด้มาก็มาเกาะอยู่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในนี้ก็เห็นบินอยู่ทุกวัน มีเห็นบินอยู่อย่างเงี้ยทุกวัน ไม่ได้หมายความว่าตัวนี้ไม่ตายนะไม่ได้หมายความว่าตัวนี้อยู่เป็นเดือนๆเลยไม่ใช่นะครับ ไม่ถึงอาทิตย์ก็ตายแล้ว แต่ตัวที่ออกมาจับอยู่เนี้ยเป็นตัวใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็จับคู่ผสมพันธุ์วางไข่จับคู่ผสมพันธุ์วางไข่วนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็กำลังออกมา กำลังออกจาก เอาสวัสดีครับพี่บุญทรง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห บุญทรง
ตอนนี้เป็นโสดนะครับ
โอ้ยรีบรายงานตัวเลย โอ้โหนี่ถ้าเกิดจะฝากบอกใครสักคนหนึ่งที่ เขามองอยู่ จะบอกเขาว่าอะไรคิดถึง <laughs> นี่ครับตอนนี้พี่บุญส่งกำลังมัดไม้นะครับ มัดไม้แล้วก็เอาไปใส่ นั่นนะ ใส่ใต้นู้นนะ ก็ไอ้ถังเขียวๆเป็นอาหารเนาะ
ครับ
เป็นอาหารมีอะไรบ้างพี่ส่งใส่อะไรบ้างอะ
ใส่
กล้วย
กล้วย
กากน้ำตาล
กากน้ำตาลแป้ง
แป้ง แค่นั้นแหละเนาะ
ครับ
ถ้ามีปลาร้าก็ใส่ปลาร้าก็ได้นะ
ปลาร้ายิ่งดี
ยิ่งดีเลยกินน้ำหอม มีไส้ปลาก็ใส่ไส้ปลาไป แล้วมันก็ลงไปไข่นั่นแหละนะ
ครับนี่มันก็ไข่นั่นนี่อันนั้นก็ออกไป
ลงไปไข่นั่นแหละ จับไข่ เราปิดพลาสติกปิดอะไรก็เพื่อให้มันมืดนะ
มืดนะมันไข่
ให้มันเข้าไปแอบไข่ในนั้น ให้มันซ่อนตัว ตัวที่มันจับที่สว่างเนี่ยมันไม่ไข่นะคุณผู้ชม
ไม่ไข่มันชอบ
เพราะมันจับที่สว่างเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยจับที่สว่างเหมือนจับมุ้งจับอะไรเงี้ยไม่ไข่หรอก ตัวที่สมพันธุ์แล้วจะไข่ก็นู่นไปหาที่แบบ ซ่อน มีกลิ่นอาหารอยู่ เพราะวันหนึ่งเวลาลูกเขาออกจากไข่นะตัวอ่อนเขาออกจากไข่มาฟักออกมาแล้วเขาต้องลงไปในแหล่งอาหารได้ไม่งั้นถ้าเกิดเขาไม่ไข่ตรงแหล่งอาหารนะลูกเขาออกมาก็จะตายหมดใช่ไหมล่ะ ตัวเล็กๆอ่ะตัวอ่อนอ่ะอันนี้ก็ต้อง วางแผนว่าจะวางไข่ตรงไหนดีก็เข้าไปกันเป็นกลุ่มนะพอตัวหนึ่งเริ่มไข่มันก็จะไข่กันเต็มอยู่ตรงนั้นแหละ นี่ตอนนี้ในฝั่งเนี้ยที่เห็นอยู่ เยอะๆอันนี้ก็คือกำลังจับคู่กัน จับคู่หนุ่มสาว นี่จับคู่หนุ่มสาว นี่จับคู่หนุ่มสาว